พอเราทำการติดบานพับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ยกประตูมาทาบนะครับแล้วเราก็มา mark ตำแหน่งของบานพับ ใส่กับวงกบนะครับเพื่อที่จะทำการซับ วงกบต่อไปนะครับ มาชมกันเลยครับ มาเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะพามาลองใช้เจ้า trimmer กัด ร่องบางใบ วงกบนะครับ เพื่อซับใส่บานพับนะครับ มาลองดูกันครับว่าเป็นอย่างไร วันนี้ผมได้เอา เจ้า trimmer กัดร่องมันไปครับ ลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่า ผมจะแกะให้ดูนะครับ เราจะใช้สิ่วให้น้อยที่สุดครับ ลองดูครับ ก็ถือว่าโอเคได้เลยนะครับเนี่ย รวดเร็วทันใจว่องไวเลยครับ ลดระยะเวลาการทำงานลงมาได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะดูนะครับ แกะจิ๊กครับ เราสั่งจิ๊กมาลองดูครับ อ้าว ใช้สิ่วเก็บ ส่วนที่เหลือ เล็กน้อย โอเคครับ โอ้โหเป๊ะเลยดูใกล้ๆนะครับเนี่ย เสมอเลยนะครับเราตั้งไว้ตาม ที่ต้องการนะครับ โดยเราใช้ เจ้าตัวนี้นะครับเราทำไม้เป็นจิ๊กเพื่อที่ว่าจะมา ตัวทำตัวเป็นตัวบังคับนะครับ โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวก็อีกหนึ่งอันก็จบแล้ว พอเรา บากร่องใส่บานพับเรียบร้อยแล้วเราก็ทาบประตูดูเราก็ยึดบานพับ2ตัวบนล่าง แล้วเราก็มาไล่เก็บ ตัวที่เหลือเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็เช็คก่อนว่าประตูมัน พอดีไหม เดี๋ยวเราลองเช็คประตูกันดูก่อนครับ ว่ามันปิดได้ไหมครับพอดีหรือเปล่า โอเคนะครับเพราะว่าประตูตัวนี้มันจะมีน้ำหนักมากเลยครับเราต้องใช้บานพับถึง4ตัว แต่เราเลือกใช้บานพับ5นิ้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีการรองรับน้ำหนักของประตูได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ว่าการยึดบานพับของแต่ละช่างก็มี ความแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าผมเลือก ยึดแบบนี้นะครับช่วยตัวบน2ตัว การตกการหย่อนก็มีน้อยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ